ฮะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Ai Anime Game นะครับหรือว่าแซมมี่นั่นเอง สวัสดีชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น mage เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับว่า mage เนี่ยเราควรจะหาอะไรก่อนนะครับ เมื่อเซิร์ฟ Global เปิดนั่นเองนะครับ และจุดฟาร์มนะครับ จุดฟาร์มว่า mage นั้นควรจะไปฟาร์มอยู่ตรงไหน เพื่อนๆจะควรไปปล่อย bot อยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ เติบโตไวและใช้สกิลได้ทันนะครับ ควรจะหาอุปกรณ์และสกิล passive ได้จากไหนนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำจุดฟาร์มนะครับสำหรับ mage ต้นเกมนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไปไวนะครับ แบบผมนั่นเองนะครับที่เลเวล 50 แล้วนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ อุปกรณ์ก่อนเลยเนาะที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ ผมเข้ามาถ้าเปิดเซิร์ฟ global นะครับ สิ่งแรกที่เราจะ craft เลยนั่นก็คืออาวุธนี้นะครับ อาวุธรีมานานะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้ค่ารีมานาอยู่ที่ 4 หน่วยนะครับ 4 หน่วยเลยนะครับสำหรับ mage นะครับ จะได้เป็นอุปกรณ์เนี่ยตีนะครับ อันนี้ที่เขาแจกมานะ แต่ว่าในเซิร์ฟ global เนี่ยผมว่าเขาไม่น่าจะแจกนะครับ เขาน่าจะให้เรา craft เอามาใช้เองนะครับ ก็จะได้ตรงนี้นะครับ 4 หน่วยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้มาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ craft อุปกรณ์นี่ อันนี้นะครับหมวกจะได้อีก 1 หน่วยนะครับ ส่วนเกราะนะครับเกราะนี้ไม่ได้นะเกราะนี้ไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็จะได้กำไลอีก 1 หน่วยนะครับ ตามมาด้วยรองเท้าอีก 1 หน่วยนะครับ แล้วก็ทางด้านของถุงมือ แต่เมื่อเพื่อนๆสร้างอุปกรณ์ทางด้านซ้ายมือนะครับ อุปกรณ์สวมใส่เสร็จแล้วนะครับ ส่วนทางด้านเนี่ยไออาวุธรองนะครับกับอันเนี้ยยังสร้างไม่ได้นะครับ ต้องรอเลเวล 70 กับ 75 นะครับ ต่อไปนะครับ เอาเป็นแถบนี้ก่อนแล้วกันเนาะแถบขวามือนะครับที่หาได้ง่ายนะครับ และเราสามารถสร้างได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมนะครับ ก็คือเจ้าสิ่งนี้นี่ เป็นเข็มขัดนะครับ เข็มขัดเนี่ยจะบวกมานาอยู่ที่ 2 หน่วยนะครับ ให้เพื่อนๆไป craft มานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟ global แล้วต้นเกมนะครับ เราต้องหามาให้ได้นะครับ วิธีหาจากไหนนะครับ ก็จะมีนี่เลย เราสามารถกดสร้างได้นะครับ ใช้อันนี้ 10 อันนะครับ แล้วก็ใช้อัญมณีนี้10 อันนะครับ แล้วก็อัญมณีสามเหลี่ยมนี้ 60 อันนะครับ ต้นหญ้า 40 หน่วยนะครับ ใช้เงิน 300,000นะครับในการ craft นั่นเองนะครับ และหาได้จากไหนอีก หาได้จากการ drop มอนนี่นะครับชั้น 3 นะครับ ถือว่าโหดนะ เราลงไปก็ยากนะครับ ซึ่งว่ามันใช้ค่าแม่นยำสูงนะครับ เป็นดันที่แบบโหดมากนะครับ แล้วก็ได้จากไหนครับ ได้จาก field boss นะครับ นั่นก็คือตีบอสโลกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรหา อันนี้ผมจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอันนี้มันยังเป็นแบบว่าของเขียวที่ผมใส่อยู่นะครับ ยังไม่แนะนำว่าให้ทำนะครับ ต่อไปสิ่งที่เพื่อนๆควรจะหา ต่อไปนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรจะหาก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ ก็คือ artifact นะครับ หรือว่าประดับอีกานั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครเล่นไนโคก็น่าจะรู้ดีนะครับ ว่ามันคล้ายๆกับทางด้านของประดับอีกา หรือว่า artifact นั่นเอง เจ้าสิ่งนี้นะครับ หาได้จากไหนนะครับ ก็คือหาได้จากร้านค้านะครับ มันจะบวก mana อยู่ที่ 4 หน่วยนะครับ เป็นสายเวทนะครับ หรือว่าสายธนูสายอื่นๆก็เอาไปใส่ได้นะครับ อันเนี้ยจะมีทั้งหมดอยู่ 3 สายนะเพื่อนๆไปดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆตีบวก4นะครับ ถึงบวก4เนี่ยจะบวก MP 1นะครับ จะบวก MP 1 เพื่อนๆจะได้ MP มาทั้งหมด 5 หน่วยนะครับ และดูวิธีที่เราจะหาได้นะครับ ก็นี่ก็คือร้านค้าเนี่ย ผมบอกว่ามันไม่ใช่มีแค่4หน่วยสิมันจะมีทั้งหมด 4 สายนะครับเนี่ย1สาย 2 สาย 3 สาย 4 สายดูที่เมาส์ผมนะเนี่ย1สาย 2 สาย 3 สาย 4 สายนะครับ อันนี้ก็1สาย 2 สายนี่นะเป็นคู่กันคู่กันอย่างนี้นะครับ คู่กันอย่างนี้ อันนี้มีทั้งหมด 3 สาย 1 2 3 นะครับ อันนี้ มีอันเดียวนะ อันเดียวกับอันนี้ก็ คนละอันกันนะ เพื่อนๆดูจี้นี้ที่ดีนะครับ คนละอันกันนะเนี่ยจี้นี้กับจี้นี้คนละอันกันนะครับ <coughs> ให้เพื่อนๆดูดีๆนะ แล้วก็อันนี้ดวงตา นะครับ ดวงตาเนี่ยคนละอันกันนะเป็น4สายนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะ โอเคก็เป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วที่เพื่อนๆจะต้องยัดสมุดนะครับ ยัดเท่าไหร่ก็ได้ครับ ยัดให้มันพอไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนมีทุนเหลือเป็นสายเติมน้อยเติมปานกลางแล้วเล่นเมจอยากจะแบบว่าเก่งไวๆฟาร์มไวๆแล้วก็ใช้ mana ได้ต่อเนื่อง skill ต่อเนื่องนะครับ ก็ควรที่จะทำ mana ตรงนี้ให้ได้บวก6นะครับ บวก6ขึ้นไปนะ ถึงจะพอนะฮะถึงจะพอในการใช้ mana นะบวก6บวก10บวก15ยิ่งดีเลยนะครับ ก็สบาย แล้วเพื่อนๆถามว่าเอ้ยพี่ ผมยังรี mana ไม่ทันเลย ผมได้ mana มาแล้วเนี่ย ผมยังรีไม่ทัน ผมจะไปหา mana มาได้จากไหนอีก ผมก็ใส่ของตามที่พี่บอกหมดทุกอย่างแล้วนะครับ โอเค ผมจะมา ดู mana เพื่อนๆให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าการเช็คว่าตัวละครเราเนี่ยสามารถกิน mana อยู่ที่เท่าไหร่ใช้อัตราการใช้ mana ที่ไหน ตรงนี้นะครับจะเป็นการ up skill นะครับ up skill ตรงนี้เพื่อนๆดูนะ ตรงนี้ up skill นะตรงเมาส์ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วส่วนข้างขวาเนี่ยจะเป็นการใส่ slot skill นะครับนี่ มันก็จะบอกอยู่นะครับว่า skill เราเนี่ยใช้ mana อยู่เท่าไหร่ ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ 42.74 นะครับ ถ้าเกิดว่าผมยกขึ้นไปปุ๊บ skill ผมเนี่ยมันจะหายไปแถบ 1 3 ตัวนี้ 1 2 3 เนี่ย skill ข้างต้นแล้วเนี่ยนะครับบวก3เนี่ย 1 2 3 เนี่ยจะหายไปนะ mana จะเหลืออยู่แค่ 16 หน่วยช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆ <coughs> อาจจะประสบปัญหานะครับ mana ใช้ไม่พอก็ยกบาง skill ขึ้นไปนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่การ ทำ mana ให้พออ่ะแล้วต่อไป หาจากไหนอีกนะครับ mana ก็ skill passive เพื่อนๆกดมานี่เลยนะครับ กดมานี่เลยไอ้ skill เนี่ยเพื่อนๆจะได้มาจากการฟาร์มมอนนะครับฟาร์มมอนหรือว่าซื้อจากตลาด นะครับฟาร์มมอนหรือว่าซื้อจากตลาดหรือว่า drop จากบอสวิธีหาจากไหน หาจากตรงนี้เลยครับนี่ ตรงสีฟ้าเพื่อนๆกดคลิกดูนะครับ ก็จะมีสีฟ้าขึ้นอยู่นะครับ ว่าให้เราสามารถกดดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลงดันอยู่บางดันมันจะไม่สามารถกดดูได้นะครับ ดันบางดันจะไม่สามารถกดดูแผนที่ข้างนอกได้นะครับ แล้ววิธีฟาร์มถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาต้นเกมนะครับ แล้วไม่อยากเสียตังค์ซื้อ skill นี้นะครับให้เพื่อนๆไปฟาร์มตรงนี้นะครับนี่กดที่แผนที่นะกดตรงนี้นะนี่ กดตรงนี้นะครับนี่ปุ๊บแล้วไปเลยครับ ปั๊บมันจะชี้จุดที่เราสามารถไป bot skill ฟาร์มนะครับมาเอามาใส่ตัวเองได้นั่นคือ skill passive skill นี้นั่นเองนะครับมันจะอยู่ตรงที่เลเวล23ตรงนี้นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะตียากนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเวลยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะตีได้นะครับก็วิธีที่เราจะสามารถจำได้ง่ายๆเลยก็คือกดรูปดาวนี้ mark เอาไว้นะครับจะเป็นการ mark จุดดาวไว้ว่าเฮ้ยเราจะมาฟาร์ม skill ตรงนี้นะครับ ถามว่า skill ตรงนี้ทำอะไรได้นะครับ skill ตรงนี้จะเป็นการเรียนรู้ฝึกจิตนะครับเรียนรู้ฝึกจิตจะบวก mana อยู่ที่3หน่วยนั่นเองนะครับแล้ว skill เนี่ยเราสามารถตีบวกได้นะใบตีบวกเราจะตีบวกยังไงนะเดี๋ยวผมจะเตรียมให้ดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมเราคลิกมานี่ปุ๊บกดที่ skill นี้สมมติว่าถ้าเพื่อนๆมี skill แล้วนะครับแล้วกดตรงนี้นะครับตีบวกตรงนี้ปึ้งมันจะเด้งมามันจะใช้ใบนี้นะใบสีเขียวเนี่ยใบนี้หาได้จากไหนนะครับ drop ได้จากมอนนะครับมอนเลเวล37ถึง48 43นะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนๆอยากตีบวก skill นะครับก็มา bot ฟาร์มตรงนี้นะแต่ว่าCP ที่แนะนำคือ 15,000นะครับที่จะฟาร์มแบบสบายๆค่าป้องกันค่าหลบหลีกลด damage แม่นยำเยอะพอสมควรนะครับให้เพื่อนๆมา bot ฟาร์มตรงนี้แล้วหาได้จากไหนอีกนะครับ ก็นี่ NPC ครับ NPC ในเมืองมีขายนะครับแต่ว่า มันใช้แต้มนะครับใช้แต้มในการแลกนะอย่า จำคำไว้นะครับถ้ามีคำว่าอย่าว่าคือว่าอย่า <laughs> นะครับแล้วก็หาได้จากไหนอีกอันนี้ยังไปไม่ได้นะครับ นี่แล้วก็หาได้จาก field boss field นี่ตามปกติเลยนะครับที่เราสามารถไปได้นะแต่เรายังไม่ถึงนะครับ แล้วก็มีขาย อยู่ในตลาด เพื่อนๆไปดูแต่ว่ามันจะแพงนะครับช่วงแรกๆมันจะแพงนะ ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยคือมันอาจจะถูกนะทุกคนนะแต่ว่าในเซิร์ฟ global เนี่ยมันแพงแน่นอนนะครับถ้ามัน drop มานะมันเป็นใบตีบวก skill passive นะซึ่งว่าแพงเวอร์ฮะแพงเวอร์ <laughs> นะครับต่อไปเนี่ยก็เซน skill นี้นะครับผมจะลดอัตราการใช้ mana ลด cooldown นะครับอันนี้ลด cooldown อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะลดการใช้ mana หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนๆดูนี่นะฝึกจิตนะครับถ้าฝึกจิตอันเนี้ย หาได้จากไหนเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู นี่ ไปฟาร์มมอนตรงนี้ มันเป็นบอสไปมัน drop จากบอสนะเดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีมอนนะ นี่นี่มีมอนที่ผม mark ไว้ให้ตรงมอนเลเวล46ถามว่าถึกไหมก็เอาเรื่องนะครับเพื่อนๆเนี่ยน่าจะต้องเลเวลประมาณสัก45นะครับ45ถึง50นะครับถึงจะมาฟาร์มตรงนี้ไหว นะครับมันจะได้ mana มาทั้งหมดอีก5หน่วยนะครับแล้วก็เนี่ย แม่นยำเวทอะไรเวทมนต์อีก2หน่วยนะครับอีก 2% ครับ <coughs> ก็สบายเลยนะครับลดการใช้ mana 5หน่วยนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ม่วง10ล้านนะครับในการรี mana ให้เพื่อนๆทันนะครับนั่นหาจากไหนเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆว่ามันเป็น skill อะไรนะครับนี่เลย เป็น skill นี้นะครับ จี๊ด skill นี้นะครับจะเปลี่ยนความเสียหายนะครับที่เราทำกับศัตรูได้นะครับเปลี่ยนความเสียหาย 10% นะครับมาเป็น mana ให้เรานะครับนั่นก็คือคล้ายๆกับการดูด mana นั่นเองแต่ไม่ใช่นะแต่เป็นการยิง beam เข้าไปฟิวโดนศัตรูเนี่ยสมมุติว่าโดน150นะครับแล้วก็จะคิดจาก150เนี่ย มา 10% นะครับเปลี่ยนมาเป็น mana ให้เราถามว่าหาได้จากไหนนะครับหาได้จากร้านค้า skill นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับโอเค เข้ามาที่เมืองนี้ skill นี้จะอยู่ที่เมือง2นะครับไปที่ skill แล้วก็กดกระโดดปิ้งไปเลยนะครับ บินไปเลย นี่นะ วิ่ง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 ไปครับ เรากำลังจะไปซื้อ skill นะครับจะมี skill อะไรมั่งนะครับ ติ้งนองนี่นั่นเอง skill 10ล้านของเรานั่นเอง
あなた、何を探しているの？
skill ม่วงที่ผมซื้อไปนะครับ skill นี้แล้ว skill ต่อไปที่ผมจะซื้อก็คือ skill 50ล้านนะครับของเลเวล50อันนี้นะครับเป็นการแช่แข็งหมู่นั่นคือ skill นี้นั่นเองนะครับผมจะยังไม่ซื้อ skill ทางด้านของฟ้าผ่าอันนี้เนาะที่สามารถซื้อได้แล้วตอนนี้นะครับเนี่ย มันเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วมันใช้ mana ตั้ง50นะครับผมจะเลยซื้ออันนี้เองนะครับมันใช้ mana แค่40หน่วยนะครับผม cooldown 25วินะครับ วงการใช้ skill อยู่ที่9เมตรนะครับ5เมตรนะครับอาณาเขตนะครับเป้าหมายคือ5หน่วยนะครับ5คนศัตรูทำ damage ทั้งหมด350นะครับมีโอกาสติดแช่แข็งติดแช่แข็งนะครับทั้งหมด 30% นะครับระยะเวลาแช่แข็ง 2.5 วินะครับ slow เคลื่อนที่3วินะครับ slow อีก 50% นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะที่ผมจะใช้นะครับ แล้ววิธีปล่อย bot ฟาร์มนะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่าเราจะไปฟาร์มตรงไหนมั่งนะครับเวลาเพื่อนๆเล่น mage แล้วเวลาต้นเกมเนี่ยเราจะไปไวกว่าคนอื่นเราจะทำยังไงนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับสิ่งที่ mage ต้องฟาร์มนะครับที่ผมจะฟาร์มไว้ก็จะมี mark ไว้ตรงนี้นะครับผมก็จะมีมาฟาร์ม skill นะครับ skill นี่ skill อยู่ไหนอันนี้บอสเดี๋ยวผมเอาอันนี้บอสออกก่อนโอเคจะได้ดูง่ายนะครับตรงนี้นะครับเราจะมาฟาร์มมอนตรงนี้เพื่อหา skill อันที่2นะครับ skill อันที่2ก็คือ skill นี้ ที่เราจะหานะครับ mage อย่างเราเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีแล้วไม่อยากเติมเงินนะครับเรามาฟาร์ม skill นี่หา skill นี้ skill ที่2อันนี้นะครับเราติ๊กไปเลยนี่ ปุ้งปุ้งนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็ mark ดาวไว้นะครับต่อไป skill ไหนอีกนะครับ นี่ อันนี้นะครับทำไมผมถึง มาหานี่อันนี้คือบอสนะบอสแต่ผมไม่ได้ mark ไว้นี่ สิ่งที่ผมจะหาก็คือเจ้าสิ่งนี้ไหนว่า ตรงนี้เงินนะครับ ตรงนี้คือจุดฟาร์มเงินนะครับ ตรงนี้จะได้ก้อนเงินอยู่ที่ 12,000นะครับ 12,000 เพื่อนๆมาฟาร์มตรงนี้นะครับเวลาปล่อย bot นะครับปล่อย bot สำหรับ mage นะฮะมันจะมีมอนอยู่เป็นกลุ่มเราจะฟาร์มได้แต่ว่าเพื่อนๆต้องถึกนิดนึงนะครับแล้วก็มีค่าป้องกันค่าหลบหลีกลด damage เยอะๆหน่อยนะครับก็จะมาฟาร์มตรงนี้ได้แล้วตรงไหนอีกที่เราจะไปฟาร์มก็คือตรงที่เลเวล46ที่ผมแนะนำไว้แถวๆตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ที่มัน drop skill ฟ้าให้เรา skill ฟ้านี่คือ skill ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดู skill นี้นะครับไหนว่า นี่ skill ไหว้พระนี่นะครับ นี่นะครับ skill ไหว้พระจะอยู่ตรงนี้ ตรงมอน46ตรงนี้นะครับ นี่ เราจะมาฟาร์มตรงนี้เพื่อหา skill กันนะครับ จำไว้นะครับ เราจะมาฟาร์มเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับ field boss ตรงนี้แหละ นะครับ ในการฟาร์มและอีกอย่างหนึ่ง เวลาเพื่อนๆจะขึ้นของม่วงนะครับสำหรับสายอื่นเนี่ย เราสามารถดูได้นะ อันนี้แถมให้นะครับ แถมให้นะครับ มันจะใช้อะไรนะครับ ดูสายอื่นกับสายอื่นเนี่ย มันจะขึ้นเหมือนกันไหมนะครับ สายอื่นเนี่ยเขาจะขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ เราควรจะหานั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ เราจะหาเจ้าสิ่งนี้นะครับ เป็นอาวุธฟ้าอะไรเนี่ย เวลาเพื่อนๆมาหานะครับ ให้เพื่อนๆไปฟาร์มตรงนี้นะครับ นี่ สิ่งเนี้ยหายากนะ สิ่งเนี้ยหาง่ายอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ใน ทางด้านของ quest รายวันนะครับ มันหาได้ง่ายอยู่ สิ่งเนี้ยจะหายากหน่อยนึงนะครับ ถ้าไม่ซื้อในตลาดก็ไป drop ตามมอนนะครับ แต่ว่ามอนที่เรา ฟาร์มง่ายสุดก็คือนี่เลยครับนี่ ให้เพื่อนๆ mark ไว้นะครับ เวลามาฟาร์มตรงนี้นี่ mark ไว้เลยนี่จุ้งนี่ เวลาลงมาฟาร์มนะครับ ก็จะมาเก็บเจ้าจุดนี้นะครับไป ทำการ craft อาวุธนะครับ craft อุปกรณ์ต่างๆ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบใจหรือว่า ชอบ เล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็อยากรู้ข้อมูลอะไรดีๆเกี่ยวกับเมจหรือว่ามีข้อเสนอแนะนำอะไรก็ติชมมาได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราก็จะมาบอกเรื่องราวดีๆอะไรต่อๆให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย